Unboxing Oakley Sylas Asia Fit สีกรอบดำด้าน สีเลน Prism Black นะคะ มาดูกันนะคะว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะ อุปกรณ์ก็จะมีมาตามนี้เนาะ มีกล่องใบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวแว่นกันเนาะ อันนี้ก็เป็นถุงผ้า ซึ่งถุงผ้าของเขาก็คือเป็นผ้าเช็ดเลนอยู่แล้วนะคะ ถุงสีดำ อ่า อันนี้คือตัวไซรัสนะคะ ขนาดเลนส์ ห้าสิบแปด ระหว่างดั้งเอเชียอยู่ที่ สิบหก มิล ความยาวขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลนะคะ ตัวนี้เอเชียนะคะ ใส่ง่าย ดั้งจะเป็นดั้งตายแบบนี้นะคะ ใส่ง่าย ใส่สบายขา ปลายขาจะเรียวแล้วก็งุ้มลงเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โลโก้วงรีแบบนี้นะคะ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ Prism Black นะ อ่า ใส่ออกมาจะออกเป็นสีเทาดำแบบนี้เนาะ สีเทาดำ สบายตานะ ใส่สบายตา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปลายขาบล็อกนี้จะเขียนว่า ยู เอส เอ Made นะคะ ก็คือผลิตในอเมริกานะคะ แว่นตัวนี้ สวยนะคะ ใส่สบายนะ คนไทยใส่ง่ายเป็น Asia Fit น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะคะ ก็น้ำหนักประมาณ ถ้าใครเคยใส่โฮบุ๊กอยู่ก็ประมาณโฮบุ๊ก แล้วก็ตัวนี้จะมีเลนส์ที่ขนาดใหญ่กว่าโฮบุ๊กประมาณ สอง มิล ถ้าโฮบุ๊ก Asia Fit ที่เราใส่อยู่จะประมาณ ห้าสิบหก มิลนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบแปด มิล ใครที่มองหาแว่นแบบ oversize ใหญ่หน่อยนะ แนนก็แนะนำ Oakley Sylas ตัวนี้เลยนะคะ หากสนใจยังไงก็ติดต่อทางร้าน Batwolf ได้นะคะ ก็ทางช่องทางที่เป็น YouTube Channel ก็ได้นะคะงั้นก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางร้าน Batwolf ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ